ค่ะกับสวัสดีค่ะทุกท่านทั้งบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามตัวเลขคำนวณ ของพ่อป๊อบค่ะ ค่ะเพิ่นสิได้ตัวใด ให้เฮาฟังเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตาม รับชมรับฟัง เลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะพ่อป๊อบค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะลุงพ่อปอบค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้มาติดตามตัวเลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ด ได้อีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็ สิได้ตัวใดเฮาก็ฟังไปนำกันค่ะ ค่ะ เป็นจังไดค่ะพ่อป๊อบ
ครับก็งวดนี้ก็ได้สามหางคือเก่าล่ะครับ ก็ได้งวดนี้มัน
ค่ะ
ได้55
55
55วันนี้ก็56
55 56
55 56เนาะ
แม่น 49
ต้น ต้นนี้กันกองสูตรเดียวบ่หรือสมอีก
55
บ่สูตรเดียวสูตรที่ว่า มันจะมีเลขให้เล่นเลขสองเดี๋ยวลอตเตอรี่คือเล่นหางลอตเตอรี่นี่คือ มันจะมีอยู่สามตัวคือบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับเลย
แม่น บานนี้
ค่ะ
มันก็สิเป็น ดึงตัวกลางนี่ไปใส่ตัวหัวกับตัวล่าง มันก็สิเป็นหาง
อืม
คือว่าดึงข้างหลังนี่มาใส่สิเป็น655บานนี้ก็ดึงหามากก็จะเป็น549
55 56 อืมค่ะ
คือตัวนี้เล่นเต็งโตดนะ
ค่ะ
คือสามตัวนี่ เฮาดึงมาเต็งมาโตดไว้
อืม
ค่ะ
ก็ตัว55นี่เป็นตัวดึงแล้วแม่นบ่
มันเป็นเลขเด่นทั้งสองตัวมันตกมาคู่กันเลย
5556นี่เด่นทั้งสอง
มันสิบ่แล้วมันเด่นหากับหา
อ๋อ
เพราะว่าหลักหน่วยกับหลักสิบนี่ มันได้หา บานนี้หลักหน่วยอีกตัวหนึ่งมันจะได้หกมันจะได้หา
ค่ะ
หลักหน่วยอีกตัวหนึ่งมันสิได้เก้าตัวหนึ่งสิได้สี่
อืม
เพราะว่าฉะนั้นเราต้องกลับตามระดับของมัน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
บานนี้ คือตัวที่สามนี่ก็คือ49
49เลยเนาะ
49
49นี่ก็ดึงเอาคือกันบ่
บ่ก็คำนวณออกมานี่แหละ
ดึง คำนวณออกมาใส่กัน
แม่น
เป็น49เนาะ
มัน49
ค่ะ
คือว่าเลขคำนวณนี่หลักหน่วยกับหลักสิบคือว่า ผู้ นี่หน่อยก็ซื้อหน่อยคือว่าบ่ต้องกลับ
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อแต่บนล่างหรือว่า เล่นแตลอตเตอรี่ก็เล่นไปเลย
ค่ะ
ค่ะ เลขสูตรเลขคำนวณของลุงพ่อปอบนี่บ่ให้กลับเนาะค่ะ
ค่ะ
บ่ครับ
ค่ะ
ก็มีตัวใดแน่ค่ะ
บานนี้ก็ ถ้าสิซื้อสามตัวก็ ให้ซื้อ655
655
แม่น
ค่ะ
655จับคู่ให้เรียบร้อยเนาะ
655
เลขรองลงมาก็คือ652เพราะว่าคือเที่ยวก่อนนี่มันได้
652
66หยังว่ามันออก62ว่ะ เที่ยวนี้คือกัน มันมาคล้ายๆกัน กับเที่ยวว่ามันออก662
มันคล้ายๆกัน
ค่ะ
อืม
มาขายครึ่งกัน
มามันจะมาขายครึ่งกัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยให้ซื้อแนวนี้คือว่าให้ซื้อ652กันไว้
ค่ะ652กันเลย
652คือกันเนาะ
มานี่กันไว้อีกตัวหนึ่งก็คือ549
549ก็เป็นตัวกันคือกันเนาะ
ห้า ห้าสี่เก้า
เป็นตัวกัน
549
ถ้าเฮาหาบ่ได้ตามจำนวนนั้นเลขเด็กเด่นว่าง่ายซะ
ค่ะ
เฮาก็มาเอาเหล็กรองไว้ซะก่อนเฮาเสียบไปก่อน
อืมค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นตัวกัน
เพราะว่า เลขคำนวณนี่ มันมาอยู่แล้วสองตัว
ค่ะ
ก็มี55 56
เด่นเด่นนี่เด่นหาหาเนาะ
แม่นเด่นหา
เด่น 55ได้เนาะเบิ่ง
ค่ะ
แม่น
วงกลม
เด่นหาหา
55
ถ้าแม่นให้วิ่งนี่สิวิ่ง
วิ่งหากับหกเท่านั้นแหละ
วิ่งหากับหก
แม่น
วิ่ง5วิ่ง6เนาะ ถ้าเป็นเด็กวิ่ง
ถ้าผู้ใดมักก็เอามาเสียบได้คือเก่า
เอามาเสียบได้คือเก่า
วิ่ง 5
ค่ะ
คือว่ามัก อัน649ก็ได้สินะเสียบหรือว่าบ่มักเก้าเอาหกเอาหามาเสียบ
ค่ะ
เพราะว่าเลขมันมีตัวนี้เพราะว่ามันหมุนตัวนี้
ค่ะ
แต่วิ่งคือแนะนำคือวิ่งก็คืออยากให้วิ่งหาก็วิ่งหกตัวนั้น
ค่ะ วิ่ง5วิ่ง6เนาะเที่ยวนี้
เลขนี่คือเลขวิ่งเด่นเลยล่ะหากับหกนี่
ค่ะ
เด่นเลย
แม่น
ค่ะ
กับบ่หลายตัวเนาะโซ
เพราะว่าวิ่งให้วิ่งแค่สองตัว
ค่ะ
ค่ะ
วิ่งหาวิ่งหก
55นี่คือเด่น เลขเด่น
ค่ะ
แม่น
เด็กเด่น
55 56
หกหานี่เป็นตัวรองบ่หาหกนี่
แม่นแม่น
อืม56เป็นตัวรองเนาะ
หาหกเป็นตัวรอง
รอง
ค่ะ
เพราะว่ารองกับเด่นมันก็ตัวเดียว
49
มันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาซื้อหาเขาก็มาซื้อหกหาสินะหรือ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เขาสิซื้อหาสองสินะ
ค่ะ
เพราะว่า ให้หมุนให้เวียนให้จังได้เอาก็ได้เลยก็แล้วแต่ว่า
ค่ะ ก็แล้วแต่
มักแบบใดก็คือ
มักเนาะ ค่ะ
โดยเฉพาะเลขวิ่งนี่วิ่งหาวิ่งหกผู้ละ
ว่านี่ถ้าคือ449เนาะ
ค่ะ
ค่ะ 49
มันก็เฮามาซื้อหา49 649ก็คือตัวนี้มันก็เด็ดคือกันเพราะว่ามัน
ค่ะ
เอาตัวนี้เขาไปเสียบได้
เสียบได้
เออค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอา6ไปเสียบ
เอาหกเขาเสียบได้เนาะ
แม่น
ค่ะ
แม่น
ที่จับให้เป็นคู่เป็นคู่นี่บ่มักเอาออก เอาหาเอาหกเสียบก็ได้เนาะ
แม่น
อื
แม่น
ม ค่ะ แต่ว่ามันมีร่วมกันอยู่ในนี้เบิดเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีร่วมกันแค่นั้นตอนนั้น
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีซ้ำน่ะ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไป
ก็ให้ผู้ชมมาไปพิจารณาเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางค่ะ ค่ะ
ลังคาพ่อเลขลอตเตอรี่ เขาบ่อั้นบ่หยังก็พอได้ซื้อไว้
ค่ะ
ค่ะ
จักใบสองใบนี่แหละซื้อตามสูตรที่ผมว่านี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะตัดเลนไปเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์กว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับเลขสูตรเลขคำนวณกะมีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ
ครับผมมีเท่านี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ให้
ครับครับสวัสดีครับ
แนวทางค่ะเลข
ค่ะ
ครับผม
สูตรเลขคำนวณเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพ่อป๊อบเป็นเลขสูตรคำนวณเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ 5 5 6นี่เป็นตัวรองเนาะค่ะ กันเพิ่นกัน652 549ค่ะ คือกันค่ะ วิ่ง5วิ่ง6ค่ะ วันที่1พฤศจิกายนพศ2567ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับเลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ